สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการลงทะเบียนของโบรก QRS นะครับ ขั้นแรกนะครับ เปิดลิงก์ที่ทางแอดมินได้ส่งไปให้นะครับ แล้วก็เข้ามาหน้านี้นะครับ เข้ามาหน้านี้เราก็ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ เป็นภาษาอังกฤษครับ แล้วก็ใส่อีเมลของผู้ใช้งานนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นการใส่เลขเบอร์มือถือนะครับ ให้ใส่เลขเบอร์มือถือไปได้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้ใส่รหัสผ่านของเรานะครับ รหัสผ่านตรงนี้สามารถตั้งได้เองเลยนะครับ โดยมีเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ให้ใส่ให้ครบนะครับ อย่างแรกนะครับ มีตัวภาษาอังกฤษตัวใหญ่ ตัวเล็ก แล้วก็เป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกหนึ่งรอบนะครับ หลังจากยืนยันรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้กดถัดไปครับ พอถึงหน้านี้นะครับ เขาจะส่งอีเมลให้เราไปกด confirm ที่อีเมลของเรานะครับ กดถัดไปได้เลยครับ แล้วก็ไปเช็คที่อีเมลของเราครับ นี่ครับ ก็จะมีอีเมลส่งมาให้นะครับ ให้เรากด confirm ตรงนี้ครับ กดไปเลยครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดเข้าร่วมได้เลยครับ พอกดเข้าร่วมนะครับ ให้ใส่อีเมลกับรหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับ เสร็จแล้วล็อกอินได้เลยนะครับ หลังจากที่ล็อกอินเข้าแล้วนะครับ ให้เราลงมาข้างล่างนี่ครับ มายืนยันตัวตนนะครับ กดยืนยันตัวตนได้เลยครับ แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ เป็นภาษาไทยตามที่เขาส่งมาให้ได้เลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้ใส่เลขบัตรประชาชนไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็นไทยนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์มือถือของเรานะครับ แล้วก็เป็นบ้านเลขที่ที่อยู่นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ครับ เป็นประเทศไทย เลือกจังหวัด อำเภอ แล้วก็วันเกิดให้ตรงกับบัตรประชาชนนะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ เรียบร้อยครับ คราวนี้ก็กดบันทึกเสร็จแล้ว เราก็มาที่เอกสารนะครับ ตรงนี้ครับ มาที่เอกสารนะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ครับ บัตรประชาชน แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ เป็นเลือกไฟล์เป็นบัตรประชาชนของเรานะครับ หลังจากที่เลือกไฟล์เป็นบัตรประชาชนแล้วนะครับ ให้กดตกลงนะครับ แล้วก็รอทางโบรกเกอร์นะครับ ยืนยันเอกสารของเรานะครับ เท่านี้ก็จะเป็นการสมัครพอร์ตของ QRS เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ